สำหรับวันนี้เป็นวันที่ 1 มีนาคม ปี 2564 วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเดินชมแปลงหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ พื้นที่ปลูกหญ้าโซนนี้นะครับ มีเนื้อที่โดยประมาณ 4 ไร่นะครับ ปัจจุบันก็คือเราได้ทำการตัดหมดแล้วนะครับ คือตัดเป็นท่อนพันธุ์ จำหน่ายขายให้กับเพื่อนๆที่ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ จากทั่วประเทศนะครับ ติดต่อสอบถามกันมาตลอด ก็ตัดมาเรื่อยนะครับ จนปัจจุบันแปลงนี้เนื้อที่ 4 ไร่ ก็หมดแล้ว สำหรับการให้น้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เคยติดตามทางสวนมา ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ ก็จะทราบว่าก่อนหน้านี้คือเราจะสูบน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยลาดปล่อยตามร่องที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ย แต่ปัจจุบันคือ สภาพอากาศมันค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะครับ ทำให้ปริมาณน้ำ จากโรงสูบน้ำพลังงานไฟฟ้าที่ปล่อยมาตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ ตามลำราง แล้วก็กว่าที่จะมาถึงสวนเนี่ย ปริมาณมันไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็ทางสวนได้ใช้เฉพาะช่วงวันจันทร์ด้วย ปัจจุบัน ก็เลยใช้วิธีปล่อยน้ำลงบ่อนะครับ บ่อที่ ได้รับการสนับสนุนจาก กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ก็คือสูบไปปล่อยลงไว้ในบ่อนะครับ แล้วก็สูบ ใช้ปั๊มน้ำนะครับ สูบดันขึ้นมา ก็เดินเป็นระบบสปริงเกอร์ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ วางแผนการปลูกหญ้านะครับ แนะนำให้ปลูก ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีระบบน้ำ แต่ถ้าไม่มีก็ค่อยรอช่วง ฝนเริ่มตกนะครับ แล้วก็วางแผนปลูกได้ เพราะว่าถ้าปลูกแล้วไม่มีน้ำนะครับ ในช่วงแรกเนี่ย มันก็จะเกิดความเสียหายได้ค่อนข้างสูง แต่ถ้าเพื่อนๆปลูก ในช่วงที่ฝนตกชุกนะครับ จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า อัตราความเสียหายเนี่ยมันจะสูงกว่าด้วยนะครับ ท่อนพันธุ์มันจะเน่าแล้วก็ตายเยอะนะครับ เพื่อนๆที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ